สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ วันนี้เรามาอยู่กับ KOMATSU PC 60ครับฉบับคุณปู่ อันนี้ไม่จำเป็นต้องมีแอร์ครับ ทำความสะอาดครับเอาเศษหญ้าออก จากข้างทางนะ โอ้เดินบนรากยางเลยอะ ไม่ต้องมีแอร์ครับดูปุงกีเขาก็จะ ค่อนข้างจะ มีหลุมนิดหน่อย <laughs> มีหลุมหมายถึงว่ามีรูนะ สี่ฟันครับ โอ้ควันค่อนข้างจะเยอะ อันนี้ เอาเศษหญ้าออกครับ ฉบับคุณปู่นานแล้วแหละ control ก็เป็นแบบชกมวยครับ control ยาว ปุงกีไปหมดเลยเนี่ย <laughs> แต่ก็ยังทำงานได้อยู่ครับ ถือว่า โอเคอยู่ คนขับนี่ ดูการ control นะ control ยาวมันจะเป็นลักษณะนี้แหละมือจะชนกันเลย อันนี้ย้อนแสง ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ไม่ธรรมดาครับหาเงินได้ <laughs> โอ้ ดูท่อเขาครับKOMATSU PC 60ครับ สี่สูบนะคันนี้ รุ่นประหยัดน้ำมันครับ ใบแท็กก็หายไปประมาณ2ใบ <laughs> ให้ดูปุงใกล้ๆครับ คงจะร้อนน่าดูนะคนขับครับ แต่ก็ต้องทน ถือว่านิ่งมากครับ ขนาดคนๆยาวๆยังนิ่งขนาดนี้เลย ถือว่าค่อนข้างจะฝีมือ